สอง
โอเลี้ยง
จ้ะ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นสูตรไซส์ L 30 บาทก็จะเป็น 6 ออนซ์นะคะ ถ้า
น้ำตาลเท่าเดิมจ้ะ
เท่ากันค่ะ น้ำตาลเหมือนกันหมดเลย แก้วทุกไซส์ใส่น้ำตาลเหมือนกันหมดนะคะ ชาดำเย็นก็เหมือนกัน ชาดำเย็นก็ใส่น้ำตาล 2 น้ำชาเท่ากันแบบนี้ แต่ถ้าลูกค้ามาถึงว่าพี่เอาชามะนาว ก็จะใส่น้ำตาล 2 เหมือนกัน น้ำชาก็ 5 ออนซ์เหมือนกัน แต่ว่าผงมะนาวค่ะ ผงมะนาวจะมีใส่อยู่แค่
ช้อนหนึ่ง
2 อย่าง ถ้าเป็นใส่แก้วไม่ว่าจะเป็นไซส์ไหนก็แล้วแต่ ครึ่งช้อน ถ้าใส่ถุง 1 ช้อนไม่ต้องพูนนะคะ มันเทแรงไปเลยค่ะ เทไปเลย ถ้าพี่ค่อยๆเทมันสิไหลมาที่ก้นเห็นไหมคะเนี่ย